มากำลังสิพ้นเขตภูพานแม่นบ่ข้างหน้าไปทางพุ่นเป็นหยังมัน
อำเภออำเภอภูพาน
อำเภอภูพานบ่ แต่เก่ามันซื้อบ้านหยังอำเภอภูพาน
บ้านภูพาน
บ้านภูพานซื้อๆบ่
ค่ะ
ไอ้ขับเสรีไทยอยู่ไสหั่น
ลงไปอีกค่ะลงไปสักค่ะ
ลงไปอีกบ่ยังบ่ฮอดง่ายเนาะ
ย่างค่ะไปฮอดบ้านลาดกระเซอแล้วก็
บ้านลาดกระเซอ
แล้วก็เลยลาดกระเซอไปจักหน่อยมันสิอยู่ทาง
ครับ ครับครับ
ม่วนนี่ค่ะ
อยู่บ้านคอกงัว
จ้า
อันมันตั้งร้านนี่แม่นแม่นเจ้าเดียวบ่
แม่นค่ะ
นี่เนาะสูตรหันเนาะ
ค่ะ
แล้วอันนั้นกับของไผบัดนี่
ตัวนั้นนะว่างแล้วก็เต้าปุ้นกับของอันเมียผู้ใหญ่บ้าน
เออ บ่
จ้า
อัน
ซื้อเขา
สอบละจักบาทนี่
เขาส่งร้อยห้าสิบขายร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแล้ว
เฮา เฮาเจ็ดสิบขอสาวบาท
ค่ะ ซ้ำนั่นล่ะค่ะเอ้ยมือละสอบก็บ่ได้ขาย
<laughs> เอ อขอสาวบาท บาทนี่เอามาเบิ่งสินค้านี่คือสิขายดีเนาะ
เนี่ยเวิร์ดนี่ก็เบิ่งเอาตามสภาพนี่แหละค่ะมันขายบ่ดีแล้วเบิ่งจำเป็น
บ่ ขายขายบ่ดีบ่จำเป็นต้องเอาน้ำมาแช่ไว้น้ำแม่นบ่บ่ซั่นสิเหี่ยวแม่นบ่
ค่ะแมน แมน
อันนี้แม่นหวายครับนี่แกงหวายนี่แซ่บผมอ่ำลำเด้
วาย
ผมอ่ำลำแม่นบ่อันเออบ้านถ้าถึงคันหามาผู้พานนี่
แมน
ต้องได้สินค้าสิ่งนี้เมื่อน้ำจังแมนแม่นบ่
แมนค่ะ
แต่แต่ว่าผู้ค้าสิไปทางไกลเนาะสิบ่ทันได้เอา คันหาแม่นขากลับสิมาแล้วเด้อ
จ้า
อ่าบัดนี้ก็มีบักโอ้ยให้ถามอีกแน่นี่
ตามเลยค่ะ
บักฮุ้งนี่บักฮุ้งนี่อยู่สวนนี่บ่
อยู่สวนค่ะ
เจ้าของบ่เจ้าของไม่เจ้าของสวนเองบ่
กับว่าแม่นเจ้าของก็รับซื้อเขา
เออ รับซื้อเขาซื้อมาหลายปานไหน
เบิดนี่บอกค่ะซื้อเขามานี่สองร้อย
สองร้อย
กับขายสามสิบหน่วยหนึ่งน่ะ
บาทนี้ หน่วยละสามสิบบาทเนาะอันนี้เด้บักอีหยังนี่
มาอื้อญี่ปุ่น
บักอือญี่ปุ่นอันนี้บักอือบ้านเฮา
บ้านเฮา
เออบักอือบ้านเฮาอันนี้แม่น
หน่อไม้
หน่อไม้ไอ้ใส่วิธีไหนครับนี่
อันนี้หน่อไม้สดใส่ถุงแล้วก็ไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็มารัดแบบนี้เก็บได้หลายปีค่ะ
อ๋อ อ๋อหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเพื่อให้เพื่อนสุกแม่นบ่
ให้มันสุกค่ะแม่น
ครับเนาะ เออบ้านนี้ไม่กวาดดิเพิ่นเฮ็ดอยู่ไส
ไม้กวาดนี่ซื้อมาจากไอโซ่พิสัย
ครับ คือเอามาจากหนองหนองคายบ่ครับ
หนองคาย จ้า
เออยังบ่ทันได้เบิดมาพี่แน่เจ้าของร้านน่ะสิโฆษณาให้
มาเลยมาเลย ค่ะ
อันนี้นี่
เฮ็ดกระด้างบ้านเฮา
อย่างมาพี่
ค่ะ
<laughs> มาโฆษณาสินค้าน้ำแน่
โอ้ยเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเอ
เห็ดกระด้าง เออเห็ดกระด้างบ้านเฮาคัน้หาสิกินนี่ต้อง
ย ต้องแช่น้ำก่อน
ต้องแช่น้ำก่อนแล้วเฮ็ดให้สุก
ค่ะ เฮ็ดให้
จังเอาไปเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ไปซุป
ไปซุปเนาะไปซุป
ซุปใส่ปลาทูใส่มะเขือ
ไปซุปใส่ปลาทูใส่ใส่ปลาอื่นๆก็ได้อันนี้เกลือนี่เด้
อันนั้นก็เกลือ
ครับนี่ทอเกลือนะครับทอเกลือ
โอ้มาถ่ายทำอย่างเนาะค่ะเนาะ
เออ อ่าท่องเที่ยวไปเรื่อยๆครับ เกลือนี่เอามาได้ใส่
เกลือนี่เอามาจาก โอ้ยเป็นไรเนาะ
บ้านไหนเอาเฮ็ดมาให้
คือเขามาหะนะ
บ้านเฮาวะ
ของไทยสกลเฮานี่แหละค่ะ
ของไทยสกลนี่เนาะ เอ่อโยโยโยสกลเนาะ
ค่ะ อยู่พนา
เอออยู่พันนาพันนานิคมครับ อันนี้แม่น
ขายที่พร้อมจะขาย
หวายที่ พร้อมพร้อมที่จะขายแล้วครับนี่
ค่ะ
เมื่อนี้ขายได้สามอันนี่ก็ถือว่าวาสนาดีละ
จ้า
เพราะว่าลูกลูกค้าบ่มีครับ ลูกค้าหายาก
ค่ะบ่มีค่ะ
ขี่รถบ่บ่บ่ก่ายคือแต่เก่าเนาะ
แมนแมนค่ะ
คนร้ายอันนี้เดบัก
บักฟักหอม
บักฟักหอมบักฟักหอมโทษหอถุงนี่นี่ยกไปนี่จักบาทนี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งพอดีจักหน่วยสี่หน่วยหน่วยละสาห้า
สี่หน่วย ค่ะ
เนาะ หน่วยละสา
ถ้ายกถุงนี่จะได้ถูกถ้าขายเป็นลูกกิโลกิโลละยี่สิบบาท
ครับ อืม เออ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 
ถ้ายกถุงนี่ก็ร้อยเดียว
เออเออ
บางทีก็ได้ร้อยยี่สิบ
แต่กี้ธรรมดานี่บอนหันนี่สิว่างอีหยังขาย
วางกระบะไว้
บางบางกระบอกหวายบ่
ค่ะ
บัดนี้เจ้าของนี่ยังมีการผสม ยังก็ ไอ้เฮ็ด ไอ้เพาะไม้บ่
อ๋อค่ะ
เพาะน้ำบ่
เดี๋ยวสิบอก
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวสิหา
ไปยางมายางมาพี่
ที่ อันนี้นางเข้ม
เออนี่นี่บ่
ค่ะ
ภาพยนตร์โค
แมน
เออ อัน
แพ็คละร้อยนี่
เอออันอันนี้แพ็คหนึ่งนี่ร้อยหนึ่ง
จ้า
กินได้ประมาณหนึ่งเดือน เออเพราะว่ามันเหนียวครับ
แล้วแต่เป็นปีก็ได้
อันนี้คือ
อันนี้เม็ดเม็ดกระบอก
เม็ดกระบกครับนี่เม็ดกระบก
อื
ไม่ปลาแล้วก็ไปเพิ่นหล่นลงมาแล้วก็ไปหาไงขึ้นมาตามพื้นเนาะแล้วมาพาก็ได้ในอย่างซี่เราไปขัวครับ
ม อ่า ห้าสิบบาทอันนี้
อืม อันนี้ถุงละห้าสิบบาท
เดี๋ยวสิซื้อเดี๋ยวสิซื้อ
อืมอืมอืมอันนี้เป็นหยังนี่
เมล็ดหวาย
เมล็ดหวายบ่เอาไปพอแม่นบ่
อ่า เอาไปเปิดจ้างเขาแค่ใส่ ขุยมะพร้าวอันนี้
นี่บ่นี่บ่ใส่เจ้าไอ้ที่เจ้ากำลังเฮ็ดนี่บ่
แมนค่ะ แมนค่ะ
โอ้นี่บ่
อันนี้นั่นได้ได้กระบะหนึ่งได้กระมังหนึ่ง
เออเออนี่บ่หนึ่งกะละมังบัดนี้จังค่อยขยายบ่
ค่ะ แบบนี้ก็เป็นต้นกล้านี่ก็ได้สองพันห้าร้อยต้น
ปาด
ขึ้นสองพันขึ้น
นะ
ค่ะ
อ่า
ขายส่งนี่
บัดนี้มันมันมันก็สิเป็นจังซี่แม่นบ่มันสิได้ได้ออกออกออก
กระบะ แมนค่ะ
แม่นบ่แน่นี่แม่นบ่
แมนแมนก็ต้องไปปลูก
เออล่ะ บัดนี้
ชำลงถุง
เออ
อันนี้ไปชำเพาะชำ
เออ
หนึ่งปีก็ไปปลูกแบบนี้
เออ แล้วมันก็สิออกลูกออกมาเนาะ
ปลูกแบบนี้ ค่ะ
เนาะไหม
โดนปานใดสิได้
แมน
แล้วก็
ซ้ำนี่โดนจักปี
จักปีจังสิได้
อันนี้ปีแปดเดือนถ้าบำรุงดีๆนะ
เออตัวเอานับละบอกราคาเบิ่งดูเวลาขายนี่นอละเท่าไหร่
ถึงสองปี ชาวสวนเขาส่งนี่นี่ยอดละห้าบาท
ยอดละห้าบาทเฮาขายเด
เขาขายนี่ก็สิบสิบสิบสี่สิบห้ายอดร้อย
เออสิบสี่สิบห้ายอดหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แต่ถ้าเป็นยอดใหญ่ก็
แล้วก็ขั้นถามแม่นร้อยร้อยบาทนี่อ่าแกงได้จักหม้อ
แกงได้หม้อเดียว
ได้หม้อเดียวเออ
อิ่ม
ของแพงของดีของแซ่บ
แพงค่ะ ส่งแบบนี้เนี่ย
เออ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 สีทรงแนวนี้เออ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 
แบบนี้ กระบะหนึ่งก็ห้าร้อยบาท
อ่า
มันจะงอกเป็นเหมือนถั่วงอก
มะพร้าวครับสำหรับเพาะเมล็ดนะครับ
เพาะเมล็ดค่ะ
เพาะเมล็ดเนาะนี่เนาะเอาซะว่างสิเนี่ย
วางลงนั้นจ้าวางเลยค่ะ
ว่างว่างใส่ให้มันได้ประมาณเคิงแม่นบ่
แมนแล้วก็
แล้วบัดนี้ก็ฝังแม่นบ่เออกระจาย
ค่ะ ตัวนี้ต้องไปจ้างเขาเปิดตาให้ก่อน
เออจ้างจังไหนหัน
อันนี้ถุงนี้ก็แปดสิบบาท
เปิดจังไหน
จ้างเขาเปิดทุกเม็ดเลย
โอ้ไปแคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปแคะด้วยไอ้
คัตเตอร์
คัตเตอร์เบาๆผมเคยเห็ดครับแนวนี้
อืม
เออเคยเห็ดอยู่เคยเห็ดอยู่หมากหวายครับหมากหวาย
อ๋อเมล็ด
หมากหวายผมเออสมัยเป็นเด็กนี่ชอบกินตอนไปเป็นคู่อยู่ผู้ไทยนะครับ
เมล็ดนี่หายากเนี่ย
เป็นผู้ผู้ไทยแถวไอ้จังหวัดอำเภอเลิงนกทาเนี่ยอันนี้หน่วยหน่วยหน่วยดิบมันยังดิบอยู่อืมเดี๋ยวเพิ่นตากแห้งแล้วมันก็สิแห้งเข้าไปเลย
หน่วยดิบ ถ้าปั้นแล้วเอาเนื้อออกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อืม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 
ถุงนึงนี่ก็
ครับนี่นะครับลูกหวายจ้า ลูกหวายนะจ้า
กินได้บ่
นี่
บ้านนี้เพิ่นขาเพิ่นซื้อเพิ่นเอามา
กินได้แต่มันออกฝาดๆค่ะ
เพิ่นเอามาขายนี่โลละสามสิบ
สามสิบ
แต่ว่าขั้นถ่ายแม่นเพาะเสร็จได้เต็มกะละได้กะละมังนี้ราคาแปดร้อย
ค่ะ
แบบห้าร้อยถึงแปดร้อย
ไปถ้าไปส่งห้าร้อยถึงแปดร้อย
เออ
ถ้าเขามารับอยู่นี่คือห้าร้อย
เอา มานี่ขยับมาใกล้ๆกัน
เดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยวเอานี่ก่อน
อ่าจะแนะนำมาถือมาโลดนะถือมาถือมาถือมา ถือมาเออเอาเปิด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 โควิดออกเนี่ยเออเอื้อยเล่าซื้อหยังก็ครับ
ชื่อจริงบ่
จ้า
วิภารัตน์ค่ะ
วิภารัตน์วิภารัตน์นามสกุลหยังครับ
ไก่คลา
เอออยู่บ่อนนี่นี่เอิ้นว่าตลาดหยัง
ตลาดท่าเจริญ
เออตลาดท่าเจริญบัดนี้คันหับแม่นมาจากทาง
สกล
สกลกสิพันตลาดนี่ก่อนเนาะอยู่กิโลที่เท่าไหร่ครับจากสกล
กิโลเมตรที่ สามสิบ เท่าไหร่นะ
ประมาณสามสิบกว่า
สามสิบแปด
เออสามสิบแปดก่อนสิไปฮอดสกลน่ะ
ค่ะ
สิมีตลาดนี่นะครับ
ค่ะ
เออมาแวะซื้อเอาเด้อผู้ใดสนใจครับ
ค่ะ
อืม สี่ ห้าเนาะห้าเนาะ
สี่สี่สี่
มาตลาด มาพออีกตลาดหนึ่งจากจากสกลมาฮอดนี่จักกิโล
ค่ะ จากสกลมามันสิมีอีกตลาดหนึ่งอยู่บ้านลาด
เออ ยังมีอีกนะ
เลยตำหนักมาน่ะมันสิมีอีกตลาดหนึ่ง
โอ้เลยตำหนักมาสิมีอีกหนึ่งตลาด
แต่มันสิเป็นเฮือนคนดอกอันนั้น
เป็นเฮือนคน
ค่ะ
เจ้าซื้อหยังก็
ยายต้อย
ขาย เบิดสู่แนวนี่แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อยู่นี่ขายเบิดสู่แนว
ไปหมดทุกอย่างค่ะขายพวกของอยู่ของกินเฮาล่ะ
เออขายของอยู่ของกินมามาขามมาได้ใส่นี่แปดสิบบาท
มะขามหวาน มะขามสวนค่ะอันนี้นะ
บักอยู่นี่ของผู้พานแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้แม่นสม
เออเฮ็ดเอาค่ะหน่อไม้หน่อไม้ป่ามันออกอะเฮ็ดเอาค่ะ
เออหน่อไม้เนาะ โอเค น้ำเพิงก็มีแม่นบ่นี่
ค่ะ
น้ำเพิงเอามาได้ใส่ยาย
น้ำเพิงน่ะเขาหามาให้ไอ้กระบอง
กระบอง
มันคือเฮ็ดจั่งซี้บัดนี้
อันนั้นตีกระบองลาวอันนี้ของไทยอันตัวนั้นเออ
จิก อัน อันนี้ของไทย
ค่ะ
อันนี้ของของลาวที่คนไทยไปเฮ็ด
เขาไปรับมาเขาไปรับมา
ขาย <laughs> เออ อืม
ต้องซื้อน้ำเขาค่ะ
อืม อันนี้แม่นไม่เฮีย
ก็เห็นอันนี้คนไทยเขาไปรับ
อันนี้แม่นไม่หยังบะ
ไม่ไม่น้ำมันมันเป็นไม่
บ่เขาเอิ้นไม่หยังเจ้า
ไม่สนไม่สน
ไม่สนเนาะอืม อันนี้มันไม่สน
เอออันนี้เขาใส่ทานนี่จุดมันสิลุกแล้วก็เอาทานใส่ให้
อืม อืมเออเออ ไอ้ไส้สำหรับเป็นก่อไฟ
ค่ะ
อันนี้ไส้สำหรับเป็นเชื้อไฟเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้อันนี้คักเด้อ
อืม
อันจักบาทยาย
กระติบน้ำไอ้ไอ้ไอ้โบแมน
อันนั้นยี่สิบห้าบาทในกล่อง
ยี่สิบห้าบาท
ไอ้ยังก็
ปลาร้า
บ่ซาวบาทบ่ได้บ่
ได้
ฮะนี่แม่นยังไม่ใหญ่
เวลาเขาอันน่ะ
กระบวยน้อยอันนี้นะ
ตักปลาร้าใส่ในนี่มันสิลงแตะน้ำนะครับกล้า
กระบวย อืม
อัน
อันนี้แม่น
มันสิบ่
อันเด็ดเด็ดหนูสิซื้อเด้อนี่เด้อซาวบาทเนาะ
กระเจาะแม่นยังนี่ อันไหนก็
แนวกรองปลาร้า
เอิ้นยังนี่
กองกองปลาร้าเฮา
เวลาเขาใส่
อืม
สิต้มสิแกง
แกงปลาแกงหยัง
อืมอืมอืม
ตักตอนปลาแดกใส่แล้วก็ลงใส่หม้อแบบซี้
อะนะค่ะ เขาตักตอนมันใส่ลงก็ได้มันสิลงแตะน้ำ
อันนี้ก็เป็นของชุมชนต่างๆล่ะครับเอามามาเพื่อสิมาเฮ็ดตลาดขายเนาะ
ค่ะ
อันทั้งๆแม่นเพิงบ่นั่นหรือแม่นหยังเนี่ยย่าง
ไว้
อันนี้เส้นไว้อันนี้
ไปเบิ่งกันน่ะ
เป็น
นะ
อันนี้เส้นหวาย
ไว้
ไว้เขาจะเอาไปสารนั่นสารนี่เขาสิซื้อไปเฮ็ดกรอบมันค่ะ
ครับ ครับครับเอา
ไว้เส้น
อันนี้ไปไปพาไป
ค่ะไปจัก
จักไปจักหวายเนาะจักหวายแล้วก็เหลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออเกียง
อันนี้เคียงบักไม้มะขามค่ะ
ไม่มะขามครับ เอ่ออันนี้แม่นสิ่งที่สิไปเป็นของมงคล
เออไปยกเฮือนขึ้นเฮือนใหม่
ครับ เอ่อขึ้นเฮือนใหม่อันนี้ก็หน่อไม้
ไม่
พวกนี้
พวก
สี่ร้อย
พวกพวกเขาเจ้าไปตำสมขายพวกแม่ค้า
ใบละสี่ร้อยครับ สมตามสมขายครับ
ต้องใส่รุ่นใหญ่
เอ่อ บังเดอร์
พวกหินล่ะนี่
เอ่อวิ การเลือกโคกนี่นะ มันต้อง
เสียวใหญ่นี่ใหญ่สุด
มันมันต้องบ่เรียบเด้ มันสีซ่าซ่าเป็นเออ
ซาซ่าล่ะมันจังบ่หลุดมือเขาแตก
มันจังสิบ่หนึ่งบ่หลุดมือแล้วก็ตำง่ายตำตำนั่นมันมันมันสิแหลกไว้และมีการค้น
แตกไว้
บ่แตกบ่
เข้ากันได้ดี
บ่แตกบ่
ครับบ่บ่บ่แตกง่ายครับ อันนี้อันนี้ขั้นถามแม่นผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิว่าผู้เลือกบ่เป็นก็สิเอาอันเกี้ยงๆซึ่งอันนั้นบ่บ่เป็นโคกที่ดีครับ
แตกไว้
เนาะ
มันฟูอันนั้น
อ้าวในบักบก ในบักบก
พวกผ้าเอาอันนี้ใส่มีดผ้าอันนี้
อืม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 
นี่ละนี่ละนี่ละมือข่อยนี่ละมาบัก
ผ้าเอา เออ
อืม
บกละนี่มือนี่
แต่มันผ้าหลายคนที่ได้ผู้ละซ้ำนี่ล่ะ
นี่ละนี่ละนี่มือพาบักบก
ตลาดนี่มีหลายครับเนาะเบิ่งคุณอ่ะมีถึงเบิดนี่ห้าล้านด้วยกัน
โอ้หลายหลายหลาย
เอ่อของ เบิดตูแนวนี่เป็นของซื้อของขายทั้งนั้นครับแล้วก็ส่วนใหญ่อยากให้มาส่งเสริม อย่าไปส่งเสริมตั้งแต่อันพลาสติกเนาะนี่ไม้ไผ่นะครับสาร
อันนั้นไม่ไม่ไม่ตากปลาค่ะ
เออไม่ไอ้ตะตะไอ้แต่ตากป่าเนาะเขิง
กระด้งเอาไปตากปลา เออเขาตากปลาตากเนื้อ
เขิงเนาะ เขิงตากป่า พกหน่วยน้อยใส่ในครัวเรือนครับก็ยังซ่าคือกันครับ
เออ
ท่าน
นี่โคกแบบนี้
<laughs> มันยังแมนเออ
โคกแบบนี้มันแตกง่ายเด้
เออ
นี่ยังยังบ่แตกง่าย
เอออันจังซี่แตกง่าย
ง่ายนี่แบบ
เอออันอันที่ให้นี่บ่บ่แตก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ได้ดี ครับเนี่ย
คนละอย่าง
อืมครับ มวย
ไม่หนึ่งข้าวเหนียว
มวยหนึ่งเขานี่บ้านไหนมาส่ง
แถวเฮานี่ละ
แถวบ้านเฮา
เขาเขาบ่เอิ้นหวด
หน่วยละร้อยกว่าบาท
บ่ครับเอิ้นมวยครับ
แล้วก็หวดล่ะ
เอิ้นมวยหวดอยู่นี่มีขายบ่
เอิ้นหวดก็ได้เอิ้นมวยก็ได้
หวดมีขายบ่ยาย
นี่
เออครับ อืม
โอ้นั่นน่ะหวดนะ
โอ้นี่หวดครับนี่หวดหวดกับมวยบ่คือกันครับ
เด้อขอล่างกระบวยก่อน
หวดกับมวยบ่คือกันนะนี่มวย มวยน้อย
อืม
อันนี้หวดครับนี่หวด หวดแบบก็นึ่งเขาคือกันครับแต่อันการนึ่งด้วยมวยนี่หนึ่งมันคงทนใส่ อยู่ได้หลายปีหลายหลายเดือนว่าไหมเทือสิเพ่สองการอบของเขานี่สีนุ่ม ดี
มันนิ่มดี
เออดีกว่าไอ้หนึ่งด้วยด้วยหวดครับอันนี้คือหลอดสำหรับดูดจากข้างในแต่ตอนนี้อยู่ข้างในแห่งนะครับ อ่าเวลา
มี มีแต่ขี้แก้อะไรอยู่นี่
เออ เวลาสิกินเปิดออก
อืม
เอาน้ำเทลง
เทน้ำใส่
น้ำก็ได้น้ำคกก็ได้น้ำสไปก็ได้
โอ้แล้วรสหวานมันก็สิเป็นไปตามสะโพกอีหยังเมา
ที่เขามักอยู่หั่น
เมา
เมาแน่นอน
ล่ะค่ะเมาแน่นอน
โอ้ยแน่นอน
เอ้ยหัวตีดิน
<laughs>
<laughs> เอาละ
แต่แต่ว่าที่มาของอันนี้นะกะมามามาจากทางอื่นในเรนูมันจะบ่มี
อืม
อันนี้เขาต้องเอามาจากเลย
อ่า สั่งมาจากอีกที่หนึ่ง
เอ้ย
อืม
ไม่เขาเอิ้นไม่หยัง
อันนี้บอกเป็นไม้ฟางไม้อันฮะ
เออบ่บ่แกะนะครับเนี่ยมันเป็นไม้ฟางไม้ฟาง
อืม
นะครับแล้วมีหูอยู่ข้างใน
อืม
ทะลุลำเบิ้ลลำแมนบ่
ดูดเอาไว้ดูดอย่างเดียว
เออครับ เอาไว้ดูดน้ำนี่ครับ
อืม
อ่า
ผลิตภัณฑ์อันนี้หมายความว่าวัตถุนี่ รายได้มันกระจายหลายที่ที่หนึ่งก็คือชาวบ้านไปตัดเหล้าตัดไม้นี่มาจากป่า
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
เนาะก่อนน้อยๆเนาะน้ำบุคนาน่ะ
อืม
เออ